สวัสดีค่ะ
น ตาผู้ใดนี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แฟนคลับ
ใช่
เอฟ ซี พี่น้องค่ะนี่คือคนที่จะมาแทนน้องเมรี่นะคะ
ค่ะ
มาทำหน้าที่แทนในบทบาทของน้องเมรี่นะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อ่าตลก
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะมีมีโชว์ที่น้องเมรี่ซ้อมไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมา อ่ารับบทบาทนี้
ค่ะ
พี่น้องจำจำเราได้บ่นี่ พี่น้องจำเราได้บ่อืม
จำได้ปะเนาะ
จำได้บ่เนาะเออ
<laughs>
แต่งตัวคือนี่ผู้เดียวกันโลดค่ะกับอีเมลีค่ะ
ค่ะ
คือก็อีเมลีอีก คืออีเมก็อีเมอีก อืม
จัก cover ไผจักไผ cover ไผ
จักไผ cover ไผ
มา cover เขาหรือเขา cover เจ้าของ
เออ อ่าแนะนำตัวยาย
สวัสดีค่ะเดเด้เพื่อนรักค่ะจากช่อง TikTok เดเด้เพื่อนรักนะคะ
นี่
เป็นสาว
พี่น้องก็จะอ่าอ่า เอฟ ซี ก็จะจำได้ที่เพิ่นมารับเชิญ
ค่ะ มือช่วยน้ำท่วม
อัน
ค่ะไลฟ์สดกลุ่มปิด
อะไรสดกลุ่มปิดมือนั่นก็เป็นมือนั่นบ่แม่นบ่มือปฐมนิเทศ
แม่นค่ะมือ
เออ มือปฐมนิเทศมือนั่นน่ะพี่น้องจำได้บ่มือข่อยหัวคักหัวแน่มือน่ะข่อยเจ็บแผลข่อยข่อยหัวจนว่าอันแผลข่อยสิฉีก
ปฐมนิเทศเลย
เออ นั่นแหละเนาะวันนี้ก็ต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะ
เข้าบ้านพักแล้ว
เดเด้เพื่อนรักติดตามได้
ฝากตัว ฝากตัวด้วยนะ <laughs> ฝากเดเด้ไว้กับแสงทองนะเด้อค่ะเด้อ
ฝากตัวและหัวใจ เออ เอาสิเป็นเดเด้แสงทองแล้ววันนี้
อ่านยังว่าอยู่ไม่ได้หอบสมโนครัวมาอยู่พี่สบ
เออ <laughs> เป็นคนใสพื้นเพศ
เป็นคนจังหวัดนครพนมค่ะพื้นเพเลยเกิดที่นครพนมค่ะแต่ว่าหักไปอยู่หลายบ้านเพราะว่าพาง่ายไปทั่วทิศทั่วแดน
อืม เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็ปักหลักอยู่ที่นครพนมค่ะ
เออ เป็นคนถั่วทิพย์ถั่วแดน
ทั่วทิศทั่วแดนแหงค่ะไปทุกหมอง
แต่ว่าก็คือปัจจุบันก็อยู่กับน้องวุฒิสราวุธเสียงกังวานอืม
แม่นค่ะปีนี้ก็ได้รับหน้าที่ทั้งสองวงเรื่องของอันหัวหน้าสารวุฒิเสียงข้างว่านและก็ของอันพี่แพ้วนะคะคณะแพรวพราวแสงทองสองวงค่ะ
เออ เออ คือก็โทรหาน้องวุฒินั่นล่ะว่า อันวุฒิว่าซั่น ว่าอยากได้อัน อันแม่เดเด้น่ะมาซอยงานเด้ ว่าจังใดจังซี่นะ ก็เอาที่ว่ามื้อมื้ออันหมู่เจ้าว่างเด้ออืมเพราะสิว่าไปอันแย่งบุคลากรเพิ่นมาซั่นเด้พี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ก็คืออัน แพ้วกับอันน้องวุฒิกันเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะก็ถามก็ถามไทยกันว่าเป็นจังได
ค่ะซอยกัน
ถ้ามื้อใดว่างน่ะอ้อน เดเดมาซอยพี่แน่ได้บ่ว่าซั่นน้องวุฒิก็ว่าบ่มีปัญหาเด้อเอื้อยว่าซั่นบ่มีปัญหา เออบัดนี้คือตอนนี้น่ะเพิ่นเปิดวงแล้ว แต่เพิ่นก็ไปออกงานมาแล้วบัดที่นี่ช่วงนี้เพิ่นจะก็จะว่างยาวแน่
ยาวแม่
ก็เลยว่าเอาจังซี่ถ้าซั่น ก็มาสอบว่าสิเป็นลำเรื่องต่อก่อน ที่เมลี่รับบทบาทนะคะ เป็นปะเม่เออ เป็นปะเม่อันนี้เป็นป่า
ประเดแทน
ปะเดปะเดได้บัดนี่เออสระเอคือกันอยู่
เออสระอีคือกันประเมกับประเด
เอออย่าไปเหมือนกันเด้อ <laughs>
เปลี่ยนห้องนอน